รายงานผลการปฏิบัติงานเสนอเพื่อพิจารณาคัดเลือกรับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น นางสาวขวัญฤทัย กองทอง ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองบอน ข้อมูลผู้เสนอขอรับรางวัล ชื่อนางสาวขวัญฤทัย กองทอง เริ่มปฏิบัติหน้าที่ครู วันที่ 9 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ประสบการณ์การสอนรวมเป็นเวลา 4 ปี 5 เดือน การพัฒนาวิชาชีพมีแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะของตนเอง และตรงตามความต้องการจำเป็นในการปฏิบัติงานในสถานศึกษา มีการเข้าร่วมกลุ่มพัฒนาวิชาชีพครู ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมทางวิชาการในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ รวมถึงเข้าร่วมการอบรมเพื่อนำความรู้มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนต่อไป การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน เพื่อนำผลการวิเคราะห์มาใช้จัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ท้องถิ่นและบริบทของสถานศึกษา พร้อมทั้งยังมีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่องจากท่านผู้อำนวยการ กระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 สาระ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำแผนประสบการณ์การสอน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โดยใช้การสอนซ่อมนอกเหนือจากช่วงเวลาสอน ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย สื่อเทคโนโลยีที่ถือเป็นเครื่องมือสำคัญอีกรูปแบบหนึ่ง มาใช้จัดการเรียนการสอนเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากปัจจุบันเด็กๆ มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้น อีกทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่รองรับการเรียนรู้ของนักเรียนค่อนข้างหลากหลาย และเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดสมรรถนะต่างๆ การนำเทคโนโลยีมาบูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนการสอนจึงเป็นสิ่งสำคัญ และมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้ความสามารถของตนเองในการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังกระตุ้นความสนใจในการเรียนได้มากขึ้น นอกจากนั้นได้มีการนำสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมาเผยแพร่แก่คณะครูในสถานศึกษา เพื่อนำไปปรับใช้กับนักเรียนในระดับชั้นต่างๆ ที่มีความบกพร่อง และต้องการการส่งเสริมในเรื่องนั้นๆ ที่ตรงกับสื่อที่ข้าพเจ้าใช้ เช่น สื่อเกมจับคู่พยัญชนะไทย สามารถนำไปปรับใช้กับนักเรียนที่บกพร่องทางด้านการอ่านไม่ออกเป็นต้น การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินที่มีคุณภาพหลากหลาย เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด มีการกำหนดระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษาอย่างชัดเจน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดำเนินงานประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ตามคู่มือและแนวทางปฏิบัติที่ระบุไว้ในเล่มหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 สำหรับให้สถานศึกษาใช้เป็นกรอบและแนวทางในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย มีการจัดทำระบบรายงานผลการวัดและประเมินผลต่อนักเรียนผู้ปกครองที่ถูกต้องรวดเร็ว และมีการนำผลการประเมินนักเรียนไปพัฒนานักเรียนและพัฒนาการเรียนการสอน การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล บันทึกพัฒนาการในแต่ละด้านของผู้เรียน ดูแลพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดตลอดจนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อจัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคล จัดทำโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างวินัยนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ สถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้น ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ เพื่อค้นหาความถนัดและความชอบของตน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและความสุขของผู้เรียนเป็นสำคัญ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการคัดเลือกผู้รับรางวัล ครูผู้สอนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2567